ก็หื้อรถไฟออกก็ไปบ่ได้มันสิไปลงเขาบักบุญทรง
ห้องน้ำซะบ่อันน่ะ
หึ
อันน่ะเฮ็ดห้องน้ำซะบ่
เออห้องน้ำเฮ็ดไว้ก็แต่หัวมาเฮ็ดให้
ตั้งแต่ปางเก่านั่นพุ่น
อะไรพริกลูกบอลเลยนี่ ลูกบอลสองเทือกเลย
ตอนแจนี่มันยิ่งมีแล้วครบเด้อบ่ต้องเอามาเด้อ
อืม กบก็มีกบก็เทลงน้ำกัน
หาปลาบ่อนให้เห็นละบาด
ใหญ่
ใหญ่เหรอ
ปลาเลี้ยง
มันคือลงปลาเลี้ยงแต่คือบ่ไปลงปลาธรรมชาติ
เอายังเอายัง ซูมยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เห็นอยู่
ซูมแล้วซูมแล้ว
มาครับมาลุ้นปลากันครับผม
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยเออ
จะซูมเลยอ่ะ
เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันใหญ่เกิน
อืมอ่าหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ใหญ่เลยนะนะ
วาน วานแหนี่
โอ้ฟังเลย
เสียนแต่ว่าวานนี่เอ้าเราเป็นเนาะ
เป็นเป็น
วานแหนี่คือ
อืมเป็นปานแหเป็นอยู่
ตึกแล้วตึกแล้ว
ตึกแล้วตึกแล้ว
ดูไพ่ก่อนนะครับ ดูไพ่ก่อน
ดูไฟก่อนไฟก่อน
ไพ่ใหม่จวดจวด
โอ้โอ้โอ้มันยังกัด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไพ่ดูนี่
อืม
อะไรใหญ่เลยนะ
อืม ใหญ่น้อยมันก็ต้องมีแล้วลูกไฟ
เขาก็มีแต่มายกสะดุ้งเอา
แต่ไม่รู้ว่ามัน
ตัวละติบละเศร้าโตเลือกเอา
จะติดขึ้นมาไหม
ว่า เดี๋ยวตัวมันใหญ่แหละ
เออเอาโลดกูต้นหนักกับต้นหนักก็ยังมีต้นหนักก็หลาย
ตัวน้อยก็ปล่อยลง บ่ค่าหรอกแห่ห่าง
อ้ายก็ฆ่าแล้วเนาะบ่แม่น
แหหาเส้นนึง
บ่พูดถึงตัวน้อย
หาเส้น
ว้าย
ว้ายมันไปฆ่าอย่างบาน
ข้าเห็นแล้วบัด
อันอันนี้ฆ่าอันนี้ฆ่าบ่ฆ่าอันนี้สลาม
นั่นนั่นนั่นนะพ่อ
ไม้ไม้
น่าหนีแล้วนะ
ใช่แล้วอันนั้นมันคาร่ามั้ง
ติดไม้ติดไม้
น่าน่าน่าที่มันลอยนะ
เออมันไหน
น่าน่าฟองน้ำน่ะหนีแล้วนะ
ปลาเหรอ ปลาเหรอ
ปลาดิรออะไร
เอ้า
นั่นน่ะ
ลูกแหลูกแห
อย่าพูดที่ตรงท้ายนะไม่ไม่ไม่เพราะเลยรออะไร
เอ้า
มาคืออันนี้
อืมได้มา
ก็หน้าป่า
มันบานนั่น
จากไหน
ใช่เหรอ มันติดแห่อะไรยะจ๊ะ
ไม่ขอลง มันลงในหอยจ้ะ
เอาตัวใหญ่มันก็ขาว ติดแหตัวไหนมันเล็กมันก็รอดไป
อืมเอาโลด หาเส้นโอ้บ่ได้ห่วงดำ
คือผสมสาว
บ่ได้ห่วงดำเจ้าก็ใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยไม่ลงน่ะใส่เสื้อนั่นเป็น
ไม่ได้ไหม
มันใส่อยู่ยามมันลง
เสื้อ
มันบ่ลงมันก็บ่ใส่
ยังไม่ใหม่อยู่ปลายใหม่นี่นี่ล่ะก็เจ้าลงไปเอาขึ้นซะก่อน
เบิ่งเพิ่นเบิ่งหมู่เพิ่นน่ะมีแต่ผู้หน้าขาวๆเพิ่นน่ะแลปี้ๆอยู่
บ่
อืมไม่ได้
พออคนขยันแฮะ
คือบอยู่วะ
ผู้สาวจั่งบ่มัก
ผ้าใหม่บ่
มื้อผู้สาวก็มัก
ติดบ่
จากปลาหรือลูกแหน
เอ้า เอาไปเอา
ตกตกตก
มันก็มาโลดมันสิตก
เอ้ยติดแล้วยุบยุบแล้ว
อือถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วบ่ขึ้นมาจักเทื่อเนาะ
อืม
อืมว่าก็ห่าว
ตีนมันบ่ทันเลยจุดกัน
ให้มันเข้าไปซะก่อนติแน่น่ะเข้ามัน
อู้อู้ถึงแล้วอู้
ฆ่าละอีหลี
ตะเพียนแล้วครับผม
ถึกแล้วพริกถ่ายแล้ว
ก็ถ่ายอยู่ตลอด
เอา
ถ่ายอยู่ตลอดเลย
นี่ปลามันจะอยู่ตะลอห่มนี่ปลาตะเพียนนะมันมีเพิง
อืม โอ๊ยปลาของปลามันลอยเหนือน้ำเนาะ
อืม
อู้
โลด
อู้ถูกแล้วพี่หนึ่งตัวอย่างน้อย
ได้กบมั้ง
กบบ่
ยอกแหน่ยอกกี่ตัวมองนี่
พายไหมพี่พาย
ยอกกี่ตัวมองนี่
ๆโอ้พี่ติดไม้ด้วย
อ่า ของแท้ฮะ
ติดใหม่นำแต่พ่อมันแหล้ว
เอาละครับผม
ฝากละสองร้อย
ปากละสองร้อยเอาที่ใส่ไหม
จะไปเอาให้เพิ่นนั่งอะไรเพิ่นร้านที่ฮอนแดทำที่
พริกไปเอาตะกร้าไปพริก
หางมาหากล้อง
เอาปลาตะเพียนทั้งซอย
กำลังปรับอยู่
มาหากล้อง
ปรับหนึ่งเซน
นี่ครับ
ตัวนั้นตัวเล็กก็ปล่อยมันเด้อ
ถ้ามันถูกที่หนองเมื่อกี้มันก็คงติดขึ้นมาแบบนี้แหละ
ถ้ามันมีปลาอะไรนะ
มันมันละมันละมันละ
เนี่ยถ้ามันมีปลาแหมันได้อยู่
ถูกถูกถูกอ้าต้นมากินดูคนอ้าถือปลาบาดเดียนข้าวอื่นเลย
ถ้ามันมีปลา มันก็ต้อง
อืม
มันก็ถูกไปนี้แหละสิ
มันก็ต้องสูบแบบนี้แหละ
สระตัวนั้นก็ธรรมชาติบ่
สังเกตสังเกตถ้ามันมีปลา มันก็ต้องสูบอย่างนี้
อันผู้เทศอ่ะสระต้นโพกับธรรมชาติได้น้ำเพียงแอวนี่มาตึกกินเอาเด้อนะ
บ่ ต้นโพใส่
นี่เขาจกไม้น่ะเขา
อืม
อ๋อ
คอ มันแห้งพี่กายนี่
อาทิตย์มัน
เออ เขาไปตึกลุงเนาะ
ส่วนมากอาทิตย์เราจะอยู่แต่ปีละเราบ่อยู่เพื่อน
มันมีหมดแล้วของข่อยนะเขาบ่ได้อันนั่นเขาให้จะ
มันจะไป
อ้าวเนาะ
เดี๋ยวจอม ดูตัวนั้นปลาช่อน
เอาปลาช่อนก็มีปลาดุกปลาดุกปลาดุกไม่ใช่ปลาช่อนปลาดุกก็มี
เพราะเออเอาปลาช่อน ดูมี
นี่ค่ะปลาดุกปลาดุกลงปลา
อืมดึงขึ้นอีก
โอ
ดุกพันหนึ่งมันไปอยู่สระใต้อยู่
้ พอดีปน
นั่นแหละสระใต้ก็เจ้าจะตึกเขาก็มือใดอันนั้นลอดลอดลวดไฟคอยตึกเลย
บ่นะไปตึกธรรมชาติซะก่อนหิมหนองข้าว
มันแห้งเลยนั่น
อืม
ว่าธรรมชาติปลาคอของนี่
ตัวเดี๋ยวมันหน่อยอามามันสิตาย
จะไปปล่อย
มันก็กิน
ไปปล่อยเก็บก่อน
เนาะปลาตะเพียนตีโตกับพ่อก็
ก็คิวเพิ่นละพอแล้วบ่ลงมาดอก
เอา โอเคครับ
ตายบ่คิดเอาตัวเล็กๆนะเอามาไปปล่อย
ปลานิลไปปล่อยก่อนนะครับ
อืม
มันเล็กไปยังไม่ถึง
เอาไปปล่อย
เอาละ
เกณฑ์
ไม่ถึงเกณฑ์ทหารเลย ตัวนี้ก็ปล่อย
ก็ขวัญ
บริยาก
โอ้ท่านจะกินตาเดี๋ยวเอาเตามาขางมัน
แห แหมันพร้อมสิถืออยู่แล้ว
แม่นได้ไว้กินข้าวสานี่แซ
หมานหมานหมาน่
บ
เมื่อกี้นี่ครับมันถือมันก็ติดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยเนาะแห
เออเออเออ
อืม
ห่าวอยู่แล้ว
ซ้ำนี่ก็แซ่บได้ปิ้งปลานะ
แมน
ปลานี่ปลา
มันบ่มี
กินปลา
นี่
เมื่อกี้นะ
ไปกินที่สระก่อนบ่ได้อึดสระก่อนนะว่าตีหน่วยหาหน่วยตัวไตเฮ็ดไม้ปีนี้ก็หมดหมื่นหนึ่งพุ่นบอกก็มาอยู่ไห้อยู่หน้ามันคัก
อืม อ๋อ ตีตีตี แต่ว่าคนมีเงินเนาะสู่เขาบ่ส่งให้มันก็คนทางเฮ็ด
แต่ลูกข่อยแล้วซัพพอร์ตให้จะเฮ็ดหยังอันนี้บาดาลเขาก็มาเจาะให้นี่
อืม
ตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อย
น้ำเขาก็มาตองให้
มันยังบ่ใหญ่ตัว
เดี๋ยวว่าคอยเว้าก็สิเอา
ปลาดุกเหนียวบ่
เอาบ่
ลิ้นจี่มาลงอยู่บ่
ตัว
เอาบ่เป็นบ่ปลาดุก
จะได้เขาก็มันนั่นแหละเขารีบให้ผู้เทศนี่ตัดใจ
เดี๋ยวสิเอาดอก นี่ปลานิลตัวนี้ปล่อยไปก่อนยังน้อย
ท่านจะกินปลาซะข่อยนะ
ปล่อยน่ะสองตัว
เอามานำ
ตัวนี้ก็สิปล่อยคือกัน
มามักกิน ทอดก็ได้
ปล่อยได้อยู่
ปลาอันแม้มันบ่ออกเนาะวังน้ำท่วมปีกายมันไหลไปเต็มอยู่สระตัวใต้มันนี่สระตัวนั้นกับน้ำเพียงแอวนี่บ่ได้เลิกได้
อืม
แต่ปลาธรรมชาติปลาคอหลายตัวน่ะปลาคอปลาดุกมันเข้ามามันนำ
มันเข้ามาติ ว่าสาลุงพระซึ่งแอตัวทั้งใต้มีฮอดปลาเป็นล้านปีละ
ปีกายเนี่ย
อ๋อ อมลูกอมไข่ไว้ในปากผม
บ่
อ๋อ
เออมันนี่ระเบิดปลานิลมันรักษาลูกมันได้
เอามันออกลูกมันปากบ่เลย
ไข่อมไว้ได้
บ่มันสิโอะเวลาคนมาหาเนี่ยมันจะอุ้มลูกหนีอุ้มลูกใหญ่คือจะว่า
อุ้มลูกนี้ได้
ฝนตกมามันจะอุ้มลูกลงสระว่างใหญ่อะนะไปจอมเฉพาะเขาว่ามันแพง
อ้าว อ่า ตัวนี้ไหวเนาะ
ปลานิล
อืม
เอาบ่
เอา มันสิเอามันสิเฮ็ดจั่งใดปลานิลมัน
อ้าว
ว่าแม่นมันท้องบ่น้ำเจ้านะ
สิเอาได้บ่ ลูกไว้ในปาก
ท้องคู่โตปลาไข่คู่โต
บ่บ่ของข่อยน่ะลูกปลาซีพี่มันสิบ่ท้องอันปลานี่น่ะซื้อน้ำยาย
อืม
ฮะฮะ
ปอก
ไข่คู่โตเอ้า
อ๋อหานี่เลือกเอา
อ้วนคู่ ซื้อเนี่ยปอกบ่นี่พันมัน
ซื้อน้ำยายปอกห้าร้อยแล้ว
มันแอ่ง
พันปลาธรรมดา
เขาสั่งอีก มันก็ออกแม่แพ้ลูกเลยเขาก็บ่ได้ซื้อเลย
ปลาอันนี้เดี๋ยวเบิ่มันออกแม่แพ้ลูกได้คันปลาซีพี่มันบ่
มันก็สิแอ่งเท่านั้นพี่ๆก็ออกได้ยกเว้นตัวที่เขาพันธุกรรมอืม
แต่ว่าอัน แต่ว่าสระตัวนั้นน่ะบ่ใหญ่คืออยู่นี่มันน้ำลึกมันสิบ่ใหญ่เด้อป่าคันตื้นๆเอาขี้งัวลงเทื่อละสองศอกสามศอกมันมักขี้งัวปลานิ่น
อันนี้ป่นพอดีเด้กิน โตบ่โตพอดีกินแล้วบ่ได้กิน
เออแม่ ขี้งัว
อืมปลาดุกนี่เอาโลดมันออกไปอยู่สระพุ่นไป
มันเบือน
หักเงียงซะก่อน
สิเบ็ดยกก็บ่ขึ้น
หักเงียงจะเอาได้
มันสิตายหั่น
ลงปลาดุกพันหนึ่งก็บ่ยังจักโต
หอยบ่ตาย
มันไปเด้อไปจอมปลาดุกน่ะ
ตาย
บ่เว้าพื้น
ปล่อยอยู่
ไปเก่ง
หักเงียงมันบ่ตายจะดอกหักออกบายแบบมัน
ไข่เต็มท้องเลยค่ะปลาดุกน่ะ
ของบ่หอมบัดโตใหญ่ๆปากสีแดงๆ
อันปลาอันรัสเซีย มันบ่แซ่บเนื้อมันแข็ง
อืม
ใหญ่ข้าวขานี่
ปลาดุกรัสเซียนี่กินหมูจะได้หา
เอาขึ้นเอาขึ้นมาปล่อยลงไปแล้วมัน
หักเคียงยังว่าบ่ตายดอกลูกเป็นหยังจะว่าบ่
บ่ได้ขามันเลยเนาะ เพราะว่าเอาไว้มันเป็นอันนั้นเจ้าน้องไอ้ออว่ะ
มันกินหมูปลาดุกรัสเซียเวลาเฮาอันเอาลูกปลาลงมันสิอ้าปากไหลลุดๆๆเข้าอันนี้ปลา
โอ้ ซ่าแล้วบัด
อืม
ดุกอุ้ยอันนี้ปลาดุกธรรมดา
เอาน้ำมาวานให้อันอ้าปาก
อ้าอ้าปากมัน
เอาวานอันเหงื่อ
อาหาร
วานเอาอาหารน่ะ
อ้าวเนื้อสิไหลลุดๆเข้าปากมัน
นี่ปลาอันนี้ตัวกูเห็นแต่อยู่บ้านกูละค่ำแล้วกูจนย้านว่ะ
แต่มันกินหมูได้
อันสาอันอยู่ในวัดน่ะนะ
นี่นี่ต้อง
หัวอาหารมันก็ตั้งไว้เนาะ
พอสิเลี้ยงเลี้ยงปลาดุกอุ้ยเนี่ยหลวงมันค่ะกินกระแซบนี่
ตั้งไว้อันอยู่ขอบสามันจะมีอันเพิ่นปลูกอันศาลาหน่อยเนาะเพิ่นไผไปก็ตักวานบ่มันอ้าปาก โอ้ยเป็นตาย้านกับสาอัน
เอาอาหารไหลเขาลุดๆแล้ว
กับอัน อันอยู่วัดอัน
คอยหัน เลี้ยงในหัวอาหารเขามัดสองสอบเขาบ่เศร้าเลย
วัดผู้ไอ้ ผู้ทอกบ่ผู้วัดหยังล่ะอันคือกันอันน่ะแฮงใหญ่คักสาก็ใหญ่
ไงอะไรก็บ่แซ่บ
สาก็ใหญ่ปาน
เนี่ย
อ่าอย่าคือปลาดุกบ้านน้อยเนาะ
สาอัน
เออปลาดุกอุ้ยธรรมดาอันนี้ปลาดุกหน้าเฮานี่
ลุงหลวง อ้าวสองร้อยมื้อนี้
อืมเอา
ได้การ
คุ้มเอาล็อกเทิงนำเด้อนะ
พ่อบ่นี่
เอ๊ะ
ล็อกเทิงนะ
พ่อบ่
พอเลยเด้
บ่แล้วไปวานในล็อกเทิงอีกมามามา
เอาอีกบาทนึงไป
เอาโลดตัวใหญ่มัน
เอาอยู่
เอาไว้กินแลงนะเอาไปวัดนั่นนะ
น่ะเขาบ่ได้เสียดาย มันโลดได้ล็อกเทิงมันเอาโลดได้ก็ได้
พอไป วัดนั่นไงจะ
แล้วก็อยู่นั่นแหละ
อืมรออยู่นั่นแหละ
มีบ่อนขึ้นในรถนี่
อาทิตย์หนึ่งเอาน้ำลง มันเจ้าดูหอยแย่งก่อน
เลี้ยงไว้กินมื้อนี้นะมื้อนี้
อืม
นั่นนะบอกขึ้นแล้วนะบอก
นั่นน่ะเห็นว่าหัวปลาดุกนะ
ไม่รู้ดู
พริกมันคือผักแต่เหลือ
ไม่ได้ดู
อืมหมู
โอ้บักพริกคือเป็นหลายแท้อัน
หมูเขาก็เรียสวน
อืมบ่อึดฝุ่นเนาะ
หมู
ไม่ทางกินเนี่ยเขาเอาดินมาเป็นโพนแบบนั้นน่ะปลูกนะคักแท้ๆบ่ต้อง
แต่นี่คือเขาเยอะเป็นสีได้อยู่
อืมเขาอันนั้นอยู่
เอากระวานบังคับให้มันพอดีกับหัวบ่ต้องวานแห้ง
สิบศอกเก้าศอกแล้วจ้ะ
เก้าศอกครับ
มันมีสลามแล้วก็มีเขาก็ถึง
เก้าโซ หอยเอาออกนี่กว่าหำ
อยเชอรี่
เอาจะรีเอาลงน้ำซะ
หวานทิ้งเลยเดี๋ยวมันก็หลุดเอง
หอยจูบก็มีหอยจูบก็ห้องหยังก็ได้เลี้ยงกินหมดคุมื้อนี่ก็จอม
เออ
บ่เลี้ยงนะบ่ได้กิน
เลี้ยงกินมาเลย ต้นนี้แห้งสิเป็นปลาใหญ่ไว้เพราะว่ามีซ่านเล่น
อ่าผักบุ้งเลยฮะมันกินหมดปลาตะเพียนกินหมดผักบุ้งเต็มเลย
เหลือแต่ต่อ
เออโอ้ผักเขาวะ
บังคับ
เดี๋ยวเห็น
บังคับ
เดี๋ยวจอ
ปลาแล้วเห็นปลาแล้ว
นะขึ้นเลยกัน
อ่า
ให้มันพอดีกับหัว
คอยจิไปเอาบัวนั่นเจ้าแล้วว่ามาปลูกไปเบิ่งบัดโอ้ยผู้ใดหื้อขึ้นหมด
ขึ้นเลยปะ
นะ
เนาะวะ
นั่นนะโดดพ่อ
ตัวน้อย
รอดรอด
มันหน่อยมันหน่อยมันหลอด
อุ้ย
อืม
ปลาดุกโอ้
ปลาดุก
ปลาดุก
ถึก
เอาเลยเขาได้ตัวหนึ่ง
ตัวน่ะ
ปีน
เลย
ตัวนี้จักปลาอย่างอัน
ออกเลยนะ
ปลาดุกเขามาได้สองตัวก็จะเอาตัวหนึ่ง
ปีนออกแล้วปลาดุก
เออ
มัน
อืมปีนออกแล้ว
หวานเขาอยากให้เอาปลาดุกนะมันไปยามพ้นตกมันไป
อืม
ไปปลาดุกนะเพราะว่าปลาเข็งหนึ่ง
แม่น
ปลาดุกพันหนึ่งจนบ่ยั่งเฮ้ย
ปลาเข็งกับปลาดูนี่ ปลาเข็งกับปลาดุกนี่ไปคือกันเบิด เอาเงียงงึงงังงึงงังออก
โอ้
แน่พ่อ
อ่า
ติดปลา
นี่แหละเขาถึงว่ามีปลาแท้ที่เราไปมันปลาปลอมถ้าจะกินน่ะน้องได้
ถ่ายดีๆลูกถ่ายดี
เดี๋ยวตัวใดมันหน่อย
อืมตัวนี้ลอย
มือมือใดว่างโทรหาข่อยเด้อข่อยสิพาลงสระธรรมศาสตร์เด้อต้น
มันก็ออก
ครับผม
โพนะ
เมื่อใดอยากกินหนนะ
ไปนั่งอยู่พุ่นน่ะเอาเตาไปนั่
เมื่อใดอยากกิน
ปลาดุกตัวนี้ติดว่าตัวนี้
ผู้ใดอยากกินปิ้งปลาโอ้ยอย่าลืมห้องกูเด้
เตาเขาก็มีทานเขาก็มีนี่
โอ้อย่าไปหา
อ้าวพ่อมาแล้วคลิป
โอเคครับ
นี่วานเอาแจนี่ปลาดุก
นี่ครับ อ่าสุดยอดเลย
ปากละสองร้อยครับ
ปากละสองร้อยครับ ตกผู้เดียว กระเพียน
อืมนั่นน่ะพอดีก้อยแค่
อืม
ก็ได้มีปลานางแต่เพราะว่าปลานางปลาตองปลาธรรมชาติพระตัวนี้ก็ธรรมชาตินี่พระใหม่บางที
อืม อืม
คิดเบิ่งคนปลูกป่า
ขวขึ้นนี่ มันเขาเอาไปลงเป็นกระทั่งกบ
เอาไปใหม่หมุนหมุนหมุนนะ
เอามันกบ
เอาหูนะเกาะกับหู
หมุนใหม่นะนะหมุนแยงอะนะ
ปลามันอยู่ในนี่ละต้น
หมุนแยงมันติดเอาใจอย่างตัว
กระทั่งกบเก่า
โอ้อย่างกบได้เหรอ
กระทั่งกบเก่าเขา
กบได้เนาะสูง
คือปลาแล้ว
กบหนูก็เทลงตอนนั้นกบวังเช้านี่แหละ
กบได้โดดติด
ดาบมันบ่มีเม็ดออก
อืมเขาอยู่บ่ให้มันมีคือพี่เทนนี่พี่เทน
ดันขึ้นอีกนะงอขึ้นงอขึ้นได้ต้องงัดขึ้นเลย
ไม่มันขวางอยู่ผมมันยาก
ใหม่มันยาว
โอ้ยกระทั่งกบใหญ่เลยเนาะตัวเล็ก
เอาลูกระวังอย่าวานแห้ง
นี่นะห้อยจูบเขาก็ลงงมเอาไหมไปจอม
ยังไม่ก็มีได้หันเจดีอยู่ฮะ
นี่นะห้อยจูบก็ห้อยเลี้ยง
เออหอยจูบกับตะเกียงก็ได้
ที่ละได้
เออเอาคำนั้นละ
เออ
ดึงไว้น้ำได้ดึงอย่ามันไฟตก
ไหนใหญ่
มันมีใหม่อยู่ในหันนะนะนะตัวเซิงตัวยังใหม่อีกอะ
ไม่กระทั่งอันนี้ละรักอันนี้ละให้ท้อนออก
ตัวแก้แก้ไปเถอะแก้ไปเถอะ ดึงดึงไปถึงข้างนอก
เอาคืนแล้วบ่มีปลาคนก็เลยเอาถิ่นลง
ปล่อยก่อนให้มันไพ่ก่อน
ที่จริงมันก็อยากให้เฮ็ดอันหม่องมันอยู่นำหันล่ะ
อืม
ตาม
มันที่เฮ็ดเลิกเฮ็ดซ้ำใจ
เอาคอนโดเนี่ยเอาพวกมาลงเอาพวกมาลง
เครื่อง อันนั้นเอาลงห้ำนี่ล็อกละสองสอบที่หนึ่งเขาเอาลง
อืม
เอาลงขี้พุ่นไหมพวกก็ให้ขี้พุ่นมาเขามาเทลงน่ะ
มันอยู่ในฝุ่นได
เพราะว่าปลานิ่นมันปลา
พวกปลา
เอาเพื่องสลับกับคุณเฮ็ดคอนโดนะคิดบ่คิดใหม่บ่โอ้ปลาก็
มันกิน
ติดปลา
ติดบ่
ติดปลา
ปลาหรือดุดๆอยู่
ไม่ก็สิติดตามเบิ่ง
ไม่บ่มีมีอันเดียวเท่านี้ล่ะไม่อันนี้มีเท่านี้
เออมันติด
ข่อยลงงมหอยอยู่ข่อยว่ามี
หลุด โอ้ลูกแห
ติดไม้บ่นี่
บ่มีไม้เพราะว่าไม้นะ
เอ้ยไหม้แน่นอน เพราะว่าเห็นไหม้อยู่เสียบฉลานตัวนั้น
อันไม้รักนี่แหละนี่นะนี่แต่ว่าสิเอาอันขี้เพื่องมาลงแล้วก็
เดี๋ยวหลุดแล้วหลุดแล้ว เอาไปติดไหม้อีกเอาหลุดแล้วบัด
ขี้เพื่องลงขี้พุ่นลงแล้วมันมักปลานิ่นนะ
อ๋อหอยกำกำอยู่
งมเอาแม่ทองงมหอยแม่ทองก็จะเรียนแซ่บหอยละที่อ้วนก็บ่ได้ขายว่าเจ้าก็
ใหม่ตัวนี้ เขาก็มึงจักแล้วบ่ได้กินนั่นสิว่าอีกอะหรือข่อยบ่มี
เฮ้ยว่ามันจะไปแก้เขาไหม
ตัวเดียวนั้นเดียวนั้นนะอ้าหมดนี่มันคือเขาหูเขาตากลัวหมดคันนี่นะจักมันมาแต่ไส
จี้เธอมันเกิดบักลาอีแม่สิโยนไปสวนอีเบะนี่ มันบาปแต่ว่ากินก็บ่หมด
นี่ครับ ดุกครับผม
อืม
พอดีปนพี่น้องเหลืองอุ้ยหุยเต็มกำเลย
ลูกธรรมชาติ
ดุกธรรมชาตินะครับผม
นี่เอาตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งอัน
ครับ
นี่ตัวเอาตัวเดียว
อืมเอาไปไง
ตัวใหญ่
อันนี้นินครับนิน
ไข่เด้อค่ะ
เออ
ไข่หรือขี่แต่หางแดงๆนี่ปลานิ่นซีพี
ใช่
อืมแบบซีพี่อะ
เพราะว่าปลาซีพีเขาก็ลงอยู่อัน
ปากส้มส้มผู้นี่เป็นไง
มันคือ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 ทอง
ปลาซีพีน่ะลงสามร้อย
มันคือทองใหญ่จ้ะ
อืม
แมน
ขี่บ่
ขี่
ขี่ไปใคร
ถ้าหางแดงเป็นปลาซีพี
นะปล่อยไป
ปล่อยไป
ให้มันใหญ่ไปเลย
นั่ง
นี่ตัวนี้เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้ไปปล่อยนะนี่ก็หางแดงคือกัน
โอ้ยคน
ในหางแดงเป็นปลาซีพี
หางแดงคือกันนี่ก็ได้มันน้อย
เขายังโตได้อีกครับ
อืม
ทีนี้
ไม่มีเวลา
เราไม่เอาเพราะเราเอาปลาดุก
โอ้นอยากจังลงสระผู้สาผู้ก็เพียงเอวนี่ใหญ่สาตัวนั้น
มีเวลาโต
อืม
กลางทงหน้าผมพอดีครูเทศแล้วเจ้า
น้ำเพียงแอวเบอร์พอดีลุย
โอ้